ไปซื้อรถคันใหม่ <laughs> สวยจังเลย เดี๋ยวสีด้วย ฉันเอาเหมือนสี ผมฉันเลยละกัน ชอบสีเนี้ยมันน่ารักดีน่ารักมุ้งมิ้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
หนูมาซื้อรถค่ะ
จะเอารถคันไหนดีครับ
เอาสีไม่สวยเอาอันนี้ไม่สวย อันนี้ก็ไม่สวย อันนี้ของผู้ชายของผู้ชายหมดเลยอ่ะว้ายตายแล้วรถสวยจังเลย เอารถนี้ค่ะสีชมพูค่ะเท่าไหร่คะ
เอาคันสีชมพูเหรอครับ
ใช่
คันนี้1 ล้านบาทครับ
เอาไปค่ะ
ขอบคุณครับขับออกไปได้เลยนะ
<laughs> เงินฉันเหลืออยู่ <laughs> ฉัน เก็บไปซื้อขนมดีกว่า <laughs> เก็บไปซื้อขนมเก็บไว้ <laughs> ไม่อยากบอกเพื่อนเลยสุดท้ายก็ต้องบอก ยังไม่อยากบอกเพื่อนเลยอยากเก็บไว้เป็นความลับอ่ะ ซื้อรถ เปลี่ยนสีหน่อยค่ะ
สีอะไรดีครับ
เอาสีนี้ค่ะ
ว้าวสีนี้เหรอโอเคครับ
ใช่ ว้าวสวยจังเลยอ่ะเอาไปอวดเพื่อนดีกว่า ทำไมรถไม่ทะลอกอ่ะ <laughs> ปืดปืด
เอ๊ะเสียงใครเรียกฉันน่ะ ออกไปดูก่อนดีกว่า ใครเรียกฉันนะ
ฉันเอง ฉันเองเพื่อนเธอไง
เหรอ
ใช่
โอเคโอเคฉันกำลังออกไป
ว่าที่สิเธอหลับตาออกมา
โอเค
หลับตาสิ
หลับตาอยู่มีอะไรเหรอ
มาลืมตาได้
ว้าวคันนี้รถใครอ่ะ
รถฉันฉันซื้อมาฉันรวย
ว้าว
นะ อันนี้หมื่นเลยนะ
รถคันใหม่ของเธอเหรอ
ใช่เป็นแสนเลย
สวย สวยมากเลย
เป็นแสนเลยนะเธอ
โอ้เธอรวยจังเลย
ฉันรวยอยู่แล้วฉันขโมยเงินมาจากแม่
อ๋อแม่เธอให้เงินมาซื้อรถคันใหม่เหรอ
ใช่ขโมยเงินจากแม่มา
เออเราไปกินฉลองรถคันใหม่กันไหม
โอเค เธอห้ามทำรถฉันพังนะรถฉันซื้อมาแพงมากเลย
โอเค ฉันจะนั่งดีๆ
เธออย่า
ฉันอยากกินร้านชูชิอ่ะ
โอเค ว้า
เออขับดีๆสิ
ฉันไปผิดทาง
เหรอ
ไปทางโน้นก็ได้
ไปร้านซูชินะ
โอเครู้แล้ว วีนว้า
โหรถคันใหม่โอ้ยเธอขับดีๆหน่อยสิจะชนกำแพงอยู่แล้ว
นี่ไง
รถคันใหม่เสียงเงียบมากเลยว้าวเยี่ยมไปเลย
ตึกตึก
ถึงแล้ว
เอ๊ะฉันไปบอกข้างใน สั่งอาหารหน่อยค่ะ
ได้เลยครับเอาอะไรดีครับ
เอาปลาแซลมอนค่ะ
เชิญนั่งได้เลยครับ
เขาปลาอะไรยี่ ไปบอกเขาแล้ว
ของผมก็เอาปลาแซลมอนเหมือนกันครับ
โอเคไว้นั่งที่จะหนูน้อย
ได้ครับ
เธอนั่งตรงนี้ไหม
เอาสิ
18
ว้าวน่ากินทั้งคู่เลยเห็นดูส
เธิอไม่เหมือนกันเท่าไหร่อ่ะ เขาทำผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกอย่างนี้แหละ
เออ
อร่อยมากเลย
สิ คนละอันไม่ เหมือนกันเลยนะเนี่ย
งำงำงำอร่อยจังเลยอ่ะ
เธอ ฉันจิ้มน้ำจิ้มมันอร่อยมาก
เหรอ
เออ ใช่
โอ้ยอร่อยที่สุดเลยงำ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 เฮ้ย
ไปไหนกันต่อดี
เธออิ่มแล้วเหรอ
เขาอยู่เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด200 บาทครับ
ไปค่ะ
ขอบคุณครับเราจะไปไหนกันต่อดีอะเธอไปร้านสะดวกซื้อดีกว่า
โอเคแล้วก็ เอาของไปตลาดดีกว่า ตลาดแล้วก็ อะไรนะ
ไปซื้อขนมไปซื้อของกินที่ตลาดก็ได้ปะไม่ต้องไปร้านสะดวกซื้อละ
ต้องซื้อมันเป็นโลเขาปิด
โอเคโอเคไปตลาดดีกว่า ไปซื้ออาหารที่ตลาดมากลับมากินที่บ้านดีกว่า เธอคอยฉันด้วยสิ
โอ้ยฉันก็เดินเนี่ยเดินเดินเดินช้าจะ
อุ้ย อุ้ยเธอจะกระโดดทำไม เธอมันไม่ใช่ทางขึ้นนะตรงนั้นนะ
มันขึ้นได้ใช่ไหม
บันไดมันขึ้นทางนี้เธออะ
ฉันไหว้พระกันนะ
โอเคไหว้พระกัน
แล้วฉันก็ไปขอบุญเขามา
เหรอ เธอจะเข้าไปดูเทพเจ้าแมวเหรอ
คอยดู ครับครับ สาธุ
นี่ไงฉันไหว้มั่งสิ
โอเค เธอไม่ต้องไหว้หรอกวู
อุ้ยเทพเจ้าแมว เทพเจ้าแมวลอยได้ดูสิ
มันเป็นหนูปะวะ เนี่ยเขาไม่หางอ่ะ
อุ้ย
มันเป็นหนูอยู่ว่าแมววะเนี่ย
ไปกันเถอะฉันกลัวทำไมลอยได้อะ
ก็เขาเป็นเทพเจ้าไงเป็นพระเจ้า
ดูสิเขาลอยได้อะฉันไม่เอาแล้วฉันกลัวไปเถอะ
เขาเป็นนางฟ้าเฉย
ไปเดินตลาดดีกว่าไม่เอาแล้ว
ไปกันเลย
กินอะไรดีนะวันเนี้ย วันนี้ฉันยังอิ่มอยู่เลยอะยังไม่ค่อยจะหิวอะไรเลย
อุ้ยฉันกินอันนี้ดีกว่า เอาช็อกโกแลตน้ำตาลหนึ่งค่ะ
ได้เลยจ้า
นี่เก็บไปกิน
แล้วกลับไปกินที่บ้านเหรอ
ใช่ อุ้ยเอาสายใหม่ด้วยเอาสายใหม่เลยค่ะ
ได้เลยครับ
โอเค ซื้อเสร็จแล้วเก็บไป
เธอทำไมซื้อเยอะจัง เธอจะกินหมดเหรอ
กินหมดสิ
นี่ไงปลาหมึกที่เธออยากกินน่ะ
ฉันคิดเอาสามอันเลยฉันจะเอาไปแบ่งแมวฉันด้วย
โอเคโอเค
เอาปลาหมึกสามอันเลยค่ะ
ได้เลยครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ อันนึงจะกินดีกว่างำโอเคหมดแล้ว
เธอ
อะไร
ฉันอยากได้ลูกโป่งนะซื้อลูกโป่งให้ฉันหน่อยส
ฉันิจะกลับทางนู้นอยู่แล้วโว้ยตังค์ฉันหมดแล้วไม่มีแล้ว
นะอันละ100เดียวเองซื้อให้ฉันหน่อยนะนะนะ
ไม่ได้ฉันไม่มีเงิน
ไม่ยอมฉันจะเอาลูกโป
ไม่ได้ฉันไม่มีเงินแล้วเนี่ย
่ ง ฉันจะเอาลูกโป่ง
โอ๊ย
ซื้อให้ฉันหน่อยนะ
ไม่ต้องไป กลับบ้านเลยนะ ที่หลังไม่ต้องมาแล้ว
ฉันจะเอาลูกโป่ง
ไม่
วันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย